Blue Crew European Cup นะครับ ยอดเยี่ยมมากเลย เพราะทางไอเดียเนี่ยได้สิทธิ์ Wild Card ในการลงแข่ง Moto3 ใน OR Thailand Grand Prix 2023 อยากจะให้ไอเดียเนี่ยเล่าให้ฟังกันสักนิดหนึ่งนะครับ ว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์อะไรมาจากยุโรปในการแข่งขันในครั้งนี้บ้างครับ
ก็ผมก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากนักแข่งยุโรปครับ เรื่อง
เช่น
การออกกำลังกายของเขาเรื่องการขับขี่ของเขาครับ แล้วก็
ครับ
การวางตัวในเกมการแข่งขันของเขาครับ เพราะว่าผมไปขี่ในยุโรปปีแรกก็ไม่รู้เกมการแข่งขันของเขาว่าเขาขี่กันแบบไหนครับ
อ๋อ
ในปีที่สองก็เลยเก็บเอาข้อผิดพลาดจากปีแรกมาปรับใช้ครับผม ก็เลยทำให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นครับ
ต้องปรับตัวแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา
ครับ
วิธีการออกกำลังกายของนักแข่งเนี่ยเขาต้องทำยังไง
ก็
มีอะไรพิเศษไหมฮะ ไม่ได้เข้ายิมธรรมดาใช่ไหมต้องมีแบบ
คล้ายๆกับเราครับ แต่แค่เรื่องอาหารการกินของเขาครับ ที่ต่างจากเรา ครับ
อ๋อผัดไทย
มีส่วนนิดหน่อยครับ
มีส่วนหนึ่ง <laughs> นะฮะคือก่อนหน้านี้เนี่ยก็ไปเก็บตัวอยู่ที่ประเทศสเปนมาด้วย เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าประสบการณ์ที่ประเทศสเปนเนี่ยมันเป็นยังไง
ก็ทางสเปนก็จะเน้นไปทางขี่รถครับสำหรับที่ผมไป train มา แล้วก็มีการออกกำลังกายบ้างนิดหน่อยครับ แล้วก็เขาจะ training เรื่องเขาเรียกว่าความคิดในเกมการแข่งขันครับ แล้วก็ training ให้กับผมเกี่ยวกับการ setting ของรถครับ
อ๋อความคิดนี่คือความคิดยังไง อย่าคิดฟุ้งซ่าน อย่าคิดเยอะเกินไปให้โฟกัสเรื่องอะไรยังไงฮะ
คือการ อ่านเกมของการแข่งขันครับแล้วก็อ่านเกมของคู่แข่ง
อ๋ออ่านไลน์อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับว่าเขาจะเลี้ยวไปทางไหนดูซิว่าแบบคือเขาเรียกว่าอะไรอวัจนภาษาใช่ไหมในการขับรถ
ใช่ฮะใช่ครับ ใช่ครับ
<laughs> ดูซิว่าประมาณนี้น่าสนใจมาก
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็น่าจะพร้อมมากสำหรับ World Championship ใช่ไหมครับ
ครับผม
พร้อมมากเลยนะครับเสียงปรบมือให้กับไอเดียด้วยครับ